สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องเชนจังเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมากับน้องข้าวปั้นขี้ดื้ออีกเช่นเคยครับกับแม่ออกค้ำครับมื้อนี้สิพาไปเอาปลามาเลี้ยงครับมื้อนี้ครับ ลูกปลาพันธุ์ปลาเนาะครับเนาะ ซื้อมาปล่อยอยู่นาอยู่สาครับผมโอ้ยลูกปลาพันธุ์ปลาเพิ่นหลายแรงครับมีฮอดปลาขอกปลาเข็งปลาเคิงปลาหยังหลายสารพัดมื้อนี้ส่วนเราสิเอาปลาดุกอุยครับไปเลี้ยง แต่เพิ่นว่าบ่มีครับมีแต่ปลาดุกรัสเซียมาอะรัสเซียก็รัสเซียครับเอาได้คือเก่านะครับไปเลี้ยงไปปล่อยสาเนาะครับเนาะปลามีแต่ตัวงามๆพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยปลาดุกรัสเซียนี่ตัวละบาทเด้อครับเด้อให้เพิ่นนับให้ครับ พอสิได้ไปปล่อย สาพอได้กินเนาะครับเนาะเลี้ยงไว้นำไร่นำนาครับฮอดยาม เวลาช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะก็เราก็สิปล่อยปลาเลี้ยงเนาะครับมาก็บ่หนีจากปลาเด้ครับน้องข้าวปั้นนั่งเฝ้าเลยครับปลาปลาปลานำทางอยู่ครับ มาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาฮอดสวนเชนจังนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแต่ว่าบ่ตกจักเทื่อแห้งก็แห้งแม่ออกค้ำเพิ่นก็เช็กปลาเบิ่งก่อนว่าครบบ่ นับเบิ่งก่อนเพิ่นว่าคือสิครบบ่ครบเพิ่นนับให้ครบบ่เอ้าสินับจั่งใดนับในถุงเนาะครับเนาะตัวละ1บาทครับปลาดุกรัสเซียครับซื้อมาปล่อยสาเนาะครับเนาะ บ่ได้ซื้อหลายครับซื้อ100ตัวพอครับผมปล่อยหลายก็สิย้านกินบ่เบิดเอาส่ำพอเลี้ยงสาเลี้ยงน้ำไว้นี่ล่ะ อะนับเบิ่งก่อนเพิ่นว่าโอ๊ยนับจั่งใดสิไปนับทนเนาะ ปลาดุก100ตัวเอ้าตัวใหญ่ของเพิ่นอยู่ครับผมคุ้มค่าอยู่ครับน้องข้าวปั้นก็ท่าเบิ่งนำกันปลาปลาอยู่ครับท่าลุ้นนำกันอะเป็น จะสิปล่อยหรือจะจั่งใดเอ้าแกะมาเบิ่งก่อนแม่ออกค้ำแม่ออกค้ำก็แกะมาเบิ่งก่อนนะครับผมตัวใหญ่อยู่ครับตัวละ1บาทครับพู้นนะครับปลาดุกรัสเซียครับพี่น้องครับ100ตัวนะครับมาปล่อยสาครับผมได้เวลาทำการปล่อยแต่ส่วนมากเขาก็สิ ขังน้ำไว้ก่อนเราบ่ขังไว้หยังเด้อครับปล่อยแม่มันเลยโลดเอ้าเทลงตายก็ตายยังก็ยังเหลือกินก็จั่งว่ากันไปครับนี่แหละครับปล่อยลงเลยครับเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับจักว่าสิซื้อหัวอาหารมาให้กินอยู่แต่ก็จักจั่งใด ก็ว่าสิให้มันกินตามธรรมชาตินะบ่เกลือหัวอาหารดอกว่าซั้น ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับส่ำนิ้วโป้มือนี่เนาะครับเนาะนี่ก็เป็นสาอยู่สวนผมเองครับอยู่นาเชนจังเนาะครับเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับพี่น้องครับฝนก็ใกล้สิตกมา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 เพิ่นว่ามาพ้อบักทุเรียนครับพี่น้องครับปลูกได้3เดือนเป็นหน่วยแล้วครับคราวเดียวโอ้ได้ผลแรงบักทุเรียนเรานี่ครับ3เดือนเป็นหน่วยแล้วครับพู้นน่ะมีบักแตงบักอิหยังเนาะครับเนาะปลูกไว้หลายอย่างครับอยู่สวนครับบักทุเรียนกำลังสุกแล้วบ่น้อกำลังเคาะเบิ่งป๊อกๆๆๆโอ้สุกแล้วเว้ยเพิ่นว่า อะปิดบักทุเรียนไปกินอีกครับมาเขาก็มาผ่าเรียบร้อยนะครับ สุกอยู่ดอกว่าซั่นครับ สุกอยู่ครับพี่น้องครับโอ้ยหอมหอมครับทุเรียนหมอนทองนะครับผมสุกคาต้นอะแม่ออกค้ำชิมก่อนว่าแซ่บบ่หวานบ่ หวานหวานอยู่ข้าวปั้นก็ซดข้าวปุ้นท่าครับกินบ่ทุเรียนข้าวปั้นทุเรียนคือสิบ่ทันจักกินเอ้ยข้าวปั้นคือสิบ่ทันจักกินดอกทุเรียนว่าโอ้ยกินผู้เดียวนี่ล่ะว่าบ่ค้ำเพิ่นหวงกินผู้เดียวก็เลยว่าโอ้ยมาลองชิมนำแหน่เป็นจั่งใดทุเรียน เกิดสุกคาต้นนี่ มาข้าวปั้นก็มากวนอีกแล้วครับ ตัวกวนครับนี่ แต่กินบ่เป็น เอาให้ข้าวปั้นกินนำแหน่ โอ้ แมงมี่ก็หลายแฮงครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา อ่ำ เพิ่นว่า โอ้ย แซ่บบ่น้อ ว่า โอ้ย บ่หวาน บ่หวาน ว่าตั๋วข่อยหรือตั๋วไผน้อ ว่าล่อกินผู้เดียวบ่จัก ข้าวปั้นซิมเบิ่ง กินเป็นบ่น้อ กับ ว่าซั่น โอ้ย บ่คือ บ่คือ ข้าวปั้นว่าบ่คือครับ นี่ กินคือเก่านะครับ แซ่บปานหยังครับ ทุเรียนสุกคาต้นครับพี่น้องครับ อยู่ไฮ่อยู่นาจั่งซี้นะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วก็ไล่ไก่อีกเช่นเคยครับ ขี้ดื้อน้อยเฮาก็เห็นไก่บ่ได้ก็ลงแคร่ไล่ไก่ ไล่จับไก่เนาะครับเนาะ เป็นเวียกของเพิ่นนั่นล่ะ คือไล่จับไก่นะครับ เด็กน้อยครับ นี่นะครับ ม่วนนำเพิ่นจั่งซี้ล่ะครับ อยู่ตรงไฮ่ตรงนา จับไปจับมาจับบ่ได้ หมุนให้ไก่ครับ ไก่แล่นหนีเพิ่นครับ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจับได้ เอ้ย จับได้บ่น้อ จับได้บ่ เอ้ย บอกอะไรอย่าไปจับมันเถาะลูก ปล่อยมันไปก็ได้ เอ้ย จับ จะเอา จะเอา ว่าซั่น แล่นไล่จับครับพี่น้องครับ นี่แหละ เด็กน้อยตามภาษานี่แหละครับ ฝนก็สิตกแล้วครับพี่น้องครับ แค่นี้แหละครับ กราบสวัสดีครับ